ขอความสุขความเจริญในธรรม จงบังเกิดมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย วันนี้พูดถึงเรื่องพระอรหันต์ ซึ่งเป็นที่ สนใจของญาติโยม ทุกคนทุกท่าน สนใจอยากจะเจอเจอกับพระอรหันต์ อยากกราบไหว้พระอรหันต์ เพราะว่าพระอรหันต์นั้นถือว่า เป็นบุคคลสูงสุดในพระพุทธศาสนา เป็นเนื้อนาบุญที่ดีที่สุด ในโลก หรือในพระพุทธศาสนา เมื่อญาติโยม ต้องการที่จะ กราบไหว้ บูชาพระที่เป็นพระอรหันต์ ความเชื่อความศรัทธาความเชื่อความศรัทธาตรงนี้เมื่อเกิดขึ้นแล้ว ต่างฝ่ายก็แสวงหาที่จะ ไปกราบพระอรหันต์กัน ถ้ามีสื่อ โทรทัศน์หนังสือพิมพ์วิทยุ แม้แต่หนังสือที่จัดสร้างขึ้นมา ถ้าเราได้เห็นที่ไหน เราก็มีความศรัทธาเชื่อในสิ่งที่เขา ประกาศประชาสัมพันธ์หรือออกข่าวไป บางทีสื่อก็บอกว่าพระองค์นั้นเป็นพระอรหันต์ พระองค์นั้นเป็นพระอริยบุคคล พระองค์นั้นท่านตัดกิเลสความโลภความโกรธความหลงสิ้นเชิง เมื่อเราได้ยินได้ฟังจากสื่อ เราก็เกิดศรัทธาเลื่อมใส เราก็หลั่งไหลกันไป นะไปกราบไปไหว้ไปขอพรท่าน คราวนี้ ที่โยมไปกราบไปไหว้นั้นน่ะ เป็นพระอรหันต์จริงไหม ก็ดูหลักการและเหตุผล ที่อาตมาภาพจะนำมา เป็นอุทาหรณ์สอนใจให้กับญาติโยมว่า ถ้าเราจะกราบไหว้พระอรหันต์ คุณลักษณะของพระอรหันต์นั้น ในทางพระพุทธศาสนา มีอย่างไรบ้าง พระอรหันต์ในทางพระพุทธศาสนานั้น ที่จะเป็นพระอรหันต์ ต้องได้นิพพานด้วย ถ้าไม่ได้นิพพาน ไม่สามารถที่จะเป็นพระอรหันต์ได้ นิพพานนั้นมีสองอย่าง หนึ่ง สอุปาทิเสสนิพพาน ดับกิเลสยังมีเบญจขันธ์เหลือ หมายความว่าพระอรหันต์ชนิดที่หนึ่งนี้ ดับความโลภความโกรธความหลงสิ้นเชิง แล้วก็แต่ยังมีชีวิตอยู่ เหมือนกับพระเหมือนกับเณร ทั่วๆไปที่เราเห็นในปัจจุบัน แต่ เมื่อเราเห็น เห็นแต่รูปลักษณ์ภายนอกยังไม่รู้ว่า รูปไหนเป็นพระอรหันต์หรือไม่ใช่พระอรหันต์ พระที่ยังมีชีวิตอยู่แต่หมดกิเลสแล้วเรียกว่าสอุปาทิเสสนิพพาน ดับกิเลสแต่ยังมี ชีวิตจิตใจอยู่ ยังมีสังขารร่างกายอยู่ ยัง ใช้ชีวิตเหมือนกับคนทั่วๆไปเหมือนกับพระทั่วๆไป นิพพานข้อที่สอง อนุปาทิเสสนิพพาน ดับกิเลส ดับเบญจขันธ์ด้วย พูดง่ายๆว่า ความโลภความโกรธความหลงก็ดับหมด นะร่างกายก็ดับด้วยขันธ์ห้าก็ดับด้วย พูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือว่าร่างกายก็ตายด้วย ตายทั้งกิเลส ตายทั้งสังขารร่างกายขันธ์ห้า นี่เรียกว่าเป็นพระอรหันต์ นะ มีลักษณะเป็นสองรูปแบบ ก็คือสอุปาทิเสสนิพพาน ดับกิเลส ยังมีชีวิตอยู่ อนุปาทิเสสนิพพานดับกิเลส ไม่มีชีวิตอยู่ คราวนี้ญาติโยมทั้งหลายจะรู้ได้ยังไงว่าคนไหนเป็นพระอรหันต์หรือไม่ใช่พระอรหันต์ พระรูปไหน เราฟังจากสื่อที่โน่นที่นี่ ออกโทรทัศน์ออกหนังสือพิมพ์ ออกหนังสือโฆษณาประชาสัมพันธ์โปรโมทกันว่าพระองค์นั้นท่านเป็นพระอรหันต์พระองค์นั้นท่านเป็นพระอริยบุคคล น่าเชื่อถือมากน้อยแค่ไหน ในทางพระพุทธศาสนาของเรานั้น นะพระพุทธเจ้าห้าม ในอาบัติปาราชิกสี่อวดอุตริมนุสยธรรม ห้ามไม่ให้พระเนี่ยอวดอ้างตัวเอง ถึงแม้จะมีดีแต่ไม่ให้อวดดี เช่นว่า นะสามารถที่จะดำดินเหาะเหินเดินอากาศ หรือแม้แต่นะแสดงปาฏิหาริย์ต่างๆได้ ก็ห้ามเป็นอาบัติทั้งหมด แต่ถ้าเป็นจริงก็เป็นอาบัติเบาๆแต่ถ้าไม่ได้เป็นจริงก็เป็นอาบัติขั้นอุกฤษคือขาดจากความเป็นพระ พระรูปนั้นพระรูปนี้เป็นพระอรหันต์ใครเป็นคนแต่งตั้งให้เป็นพระอรหันต์ เนื่องจากว่าความเป็นพระอรหันต์นั้น ไม่มีใครรู้ นอกจากว่า คนที่จะบอกได้ว่าพระองค์นั้นองค์นี้เป็นพระอรหันต์ก็ต่อเมื่อ พระองค์นั้นน่ะ เป็นพระอรหันต์เช่นเดียวกันกับพระอรหันต์องค์นั้นด้วย ถึงจะบอกได้ ถ้าไม่ใช่พระอรหันต์ด้วยกัน ไม่สามารถที่จะบอกได้ว่า พระองค์ไหนเป็นพระอรหันต์เนื่องจากญาณบารมีคนละคลื่นกัน รับไม่ได้ บางทีเราเดินสวนกันไปสวนกันมา เดินสวนกับพระ พระองค์นั้นเป็นพระอรหันต์หรือไม่เราไม่รู้หรอก เนื่องจากว่า เราไม่ได้เป็นพระอรหันต์ และฆราวาสญาติโยมคนไหนที่บอกว่า พระองค์นั้นเป็นพระอรหันต์เป็นพระอริยบุคคลท่านหมดกิเลสแล้ว นั่นแหละ เป็นการโกหกเป็นการหลอกลวงโลก ถ้ายิ่งเป็นพระด้วยพูดลักษณะอย่างนี้ นอกจากเราจะเข้าใจว่าไม่ใช่พระอรหันต์แล้ว นั่นแหละพระที่เต็มไปด้วยความโลภความโกรธความหลง หลอกลวงประชาชนในการดำรงชีวิตเพื่อให้ได้เพื่อให้ได้เพื่อให้ได้ราบสักการะมา เพราะฉะนั้นพึงเข้าใจว่า คนที่จะรู้ว่าคนไหนเป็นพระอรหันต์ก็ต่อก็ต่อเมื่อคนคนนั้นเป็นพระอรหันต์ก่อนถึงจะรู้ มิฉะนั้นไม่สามารถที่จะรู้ได้เลย ฉะนั้น ให้ญาติโยมทั้งหลาย ดำรงชีวิตด้วยการใช้หลักธรรม เราถูกพระอรหันต์ ที่เกิดจากสื่อ โฆษณาประชาสัมพันธ์ มาเยอะแล้ว แม้แต่พระ ปลอม ยังกลายเป็นพระอรหันต์ แม้แต่พระต้องอาบัติปาราชิก ยังกลายเป็นพระอรหันต์ก็เพราะสื่อ ใครมีเงินมีทอง จ้างสื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ ให้ออกอย่างนั้นให้ออกอย่างนี้ นั่นแหละถึงบอกว่า มีสื่อ ดูสื่อ ใช้สื่อ ดูให้ดี ถ้าเราไปหลงเชื่อโดยไม่มีเหตุผล ก็จะเสียเงินเสียทองโดยเปล่าประโยชน์ เพราะ บุคคลที่เรียกว่าตัวเองเป็นพระอรหันต์ คือโจรในคราบของผ้าเหลืองดีๆนี่เอง ฉะนั้นให้ญาติโยมทั้งหลาย นะเป็นข้ออุทาหรณ์สอนใจ อย่าเชื่ออะไรโดยไม่มีเหตุผล โดยงมงาย เชื่อแต่เพียงว่า เมื่อพระรูปไหนมีชื่อเสียงโด่งดัง เขาโปรโมทโฆษณาว่าเป็นพระอริยบุคคล เป็นพระอรหันต์ เราก็เชื่อตามนั้น คนที่โปรโมท นั่นแหละ เป็นคนโกหก เป็นคนลวงโลก ขออภัยที่ต้องพูดเรื่องจริงอย่างนี้ อาจจะไปกระทบกระทั่งสำนักไหน ก็แล้วแต่ จะพิจารณาเอา นะด้วยหลักการและเหตุผล ประสบการณ์ ที่ศึกษาเราเรียนมาและปฏิบัติมา เห็นเป็นเช่นนั้น ว่าไม่มีใครรู้หรอกว่าพระองค์ไหนเป็นพระอรหันต์ แม้เดินสวนกันยังไม่รู้เลย นอกจากว่า พระองค์ที่ ได้เป็นพระอรหันต์ถึงจะรู้ว่า องค์โน้นองค์นี้เป็นพระอรหันต์เช่นเดียวกัน ขอเจริญพร